นะครับ
คือคือการความอยากก็เริ่มต้นตั้งแต่คนที่นำไป ให้พระแล้วก็นิมนต์พระท่านมาปลุกเสก
อือฮึ
แล้วก็นำมาเป็นพุทธพาณิชย์
ใช่
นำมาจำหน่ายนำมาให้เช่าบูชา แบบนี้นี่จะจะเช่าบูชาไปแล้วแล้วแล้วไม่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาไม่ไม่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอะไรเลย
ไม่เกี่ยวเลยครับมันก็อย่างที่บอกนะครับว่าการสร้างพระเนี่ยมันมีกรณีคือว่าสร้างเพื่อ พุทธบูชาหรือสร้างเพื่อบูชาครูบาอาจารย์นะครับแล้วหมูเด้งไม่ใช่ครูบาอาจารย์เป็นแค่เซเลบเป็นกระแสนะครับแต่ได้มาวงการจริงๆมา โดยความเป็นมาตรฐานจริงๆไม่น่าครับบางทีก็มันมันงมงายเกินไปนิดนึงนะครับเงินงายครับ
ครับครับครับอย่างของคุณภักดิ์เนี่ยเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องใดพระรูปใดหรือว่าเชี่ยวชาญในเรื่องใดเป็นพิเศษครับ
ครับผมนี่ก็อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับผมสืบทอดศาสนาสืบทอด เขาเรียกว่าพระที่บรรพบุรุษสร้างไว้แต่ละยุคแต่ละสมัยเป็นหลายร้อยปีที่พิสูจน์ได้ ว่าไอ้กรุนี้เป็นกรุของกำแพงเพชรนะสร้างมา มีเท่าไหร่มีบันทึกมีจารึกเขาสร้างก็เรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาสร้างเพื่อสืบทอดศาสนานะครับแล้วกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ตกรุ่นสู่รุ่นของบรรพชนมาให้เด็กรุ่นหลังและอย่างกรณีของคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติม
ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับไม่ได้งมงายเพราะนี่ก็เรียกเป็นพระพิมพ์เรียกว่าเป็นพระพุทโธน้อยนะครับสร้างท่านก็เรียกว่าท่านมี อัตชีวประวัติหรือของท่านเนี่ยที่เชื่อถือได้มีประวัติชัดเจนลายลักษณ์อักษรแล้วก็การทำพระพิมพ์นะครับเรียกว่าเป็นพระพิมพ์เนี่ยจะมีพระพิมพ์หน้าหน้าหลังก็จะมีเขาเรียกว่ารวบรวมโดยอะไร ผงที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พิธีที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นำมารวมกัน โดยไม่คิดว่าจะไปเป็นมูลค่าขายเลยทำเพื่อแจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหาตามวาระครับหรือหรือตามที่มีงานขึ้นมาเพื่อเอาไปทนุบำรุงศาสนาอย่างนี้เป็นต้นครับผม
ครับ ครับ นี่ก็เป็นที่มาของนามสกุลมรดกไทยนะครับเพราะว่า
จ้ามรดกไทยครับ
ได้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพระแต่ละรุ่นแต่ละกลุ่แต่ละยุคแต่ละสมัย
ใช่ ใช่
ขอบพระคุณครับครับครับ
ครับ